สวัสดีครับคุณพ่อครับ อยากขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายมงคล 38 ประการ ในมงคลสูตรสักหน่อยครับ อย่างเช่น สนทนาธรรมเป็นมงคล เป็นมงคลอย่างไรครับ
ที่ว่าสนทนาธรรมเป็นมงคลเนี่ย ในสมัยพุทธกาลนะ ผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ยังสนทนาธรรมกัน เพราะว่าเป็นการทบทวน สอบทานความเข้าใจ ว่าแต่ละท่านละท่านนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรจึงจะถูกต้อง แล้วก็ความคิดเห็นทางธรรมะที่ถูกต้อง จะต้องยึดถือคำตรัสของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์ตรัสไว้ในมหาปเทสสูตร อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต ฟังจากใครแล้วให้มาเทียบในพระสูตร สอบสวนในพระวินัย ถ้าเทียบไม่ได้ นี่คำตรัสของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ถ้าเทียบไม่ได้ นี้ไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่แท้ ภิกษุนี้รับมาผิดแล้ว เธอทั้งหลายพึงทิ้งคำคำนี้เสียทีเดียว ใช่ไหม พระอุตระไปแสดงธรรม อุบาสกที่ฟังท่านหนึ่งก็ถามว่าที่พระคุณเจ้า มากล่าวธรรมแก่พวกกระผมเนี่ย คิดเอาเองหรือเอามาจากไหน ท่านก็บอกว่าเอามาจากข้าวเปลือกกองเดียวกัน ข้าวเปลือกกองเดียวกันก็คือคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีปรากฏชัดอยู่ในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นเราจะพูดธรรมะหรืออธิบายธรรมะแก่ใคร เราจำเป็นจะต้องยึดพระไตรปิฎก ไม่ใช่คิดเอาเอง ตรวจสอบแล้วไม่มีในพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยตรัสไว้มีในพระไตรปิฎกอีกอย่างหนึ่ง แต่ชาวพุทธไม่เข้าใจนึกว่าเห็นไม่เห็นมีอะไรเลย ก็มาพูดไปอีกอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัส ในมหาตัณหา สังขยสูตร ถ้าใครอยากจะ รู้รายละเอียดก็กดมือถือดูได้ ภิกษุสาติบุตรชาวประมง ไปกล่าวว่า วิญญาณเนี่ยท่องเที่ยวไป หรือวิญญาณล่องลอยเหมือนสมัยเนี่ยที่มาพูดว่าสวดส่งวิญญาณ แล้วก็มีการ ไปนิมนต์พระ มาเชิญทำพิธีเชิญลูกที่ถูก รถชนตายหรือว่าข้ามถนนแล้วถูกรถชนตาย เชิญวิญญาณกลับบ้าน เป็นการกล่าวตู่พระตถาคต ตรัสว่าย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก ขุดตนเองด้วยทำลายคำตรัสสอน คือทำลายพระพุทธศาสนาเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ แล้วชาวพุทธ เอามาพูดกันเอง ย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก ทีนี้ มงคลสูตรเนี่ยนะมงคลสูตรสนทนาธรรมเป็นมงคล เพราะเราจะได้รู้ว่าไอ้ที่เรามีข้อปฏิบัติเนี่ย ผิดหรือถูก จะได้แก้ไข ใช่ไหม อย่างเช่นเนี่ยยกตัวอย่าง อันนี้ไม่ขอให้คิดว่าไม่ได้ไปลบหลู่ใครนะ กระผมเองปฏิบัติมามากมาย20 ปี เช่นผมไปนั่งแล้วก็ดูรูปนั่ง แล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสในล่ะอย่างไรล่ะในกุมมัสสูตร สังยุตตนิกายสลายตนวรรค เต่ามีกระดอง กุมมัสสูตร ตรัส เมื่อเห็นรูปด้วยจักขุแล้วอย่าถือนิมิตอย่าถืออนุพยัญชนะ แล้วเราหลับตาดูรูปนั่งเนี่ยรูปนั่งก็เป็นนิมิตอนุพยัญชนะอ้าว เนี่ย มันก็ผิดละสิ นี่แล้วท่านยังตรัสนะในเล่มเดียวกันน่ะเล่ม28เนี่ย เอาเหลาเหล็กอันร้อนไฟติดลุกโพลงแล้วแทงจากขนสี เสียยังดีกว่าเห็นเป็นนิมิตอนุพยัญชนะเนี่ย เห็นเป็นท่าทางรูปนั่ง เห็นเป็น ดวงแก้วอยู่ศูนย์กลางกายนี่ก็นิมิตอนุพยัญชนะแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัส ให้ละความเห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของในสัตติสูตร สัตติสูตร สิ่งที่ต้องละก่อนคือ สักกายทิฏฐิหรืออัตตนุทิฏฐิ สุญญโตโลกังอเวกขัสสุโมฆราชสทาสโตอัตตนุทิฏฐิง ให้ละอัตตาทิฏฐิหรือสักกายทิฏฐิแต่นี่เรากลับมายึด ก็ปฏิบัติผิดเพราะฉะนั้น สนทนาธรรมจึงเป็นมงคล ขอให้ตรวจดูในมงคล38ประการในขุททกนิกายขุททกปาฐะตรงกับพระไตรปิฎก ภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่39หน้า117มงคล38ประการเนี่ยนะ เป็นนามธรรม ไม่มีที่จะเป็นวัตถุ และผู้ที่มาบอกว่าวัตถุมงคล จึงเป็นการกล่าวตู่พระตถาคต ทำลายคำตรัสสอน คือทำลายพระพุทธศาสนาย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก นี่ผู้พูดพูดไปตาม พระธรรมพูดไปตามพระไตรปิฎก ไม่ใช่พูดเอาเองและไม่ได้มี เจตนาลบหลู่ครูบาอาจารย์ อย่างใดๆทั้งสิ้น ขอให้เพื่อน พี่น้องผองชาวพุทธ จงเป็นผู้มั่นคง ในพระธรรมคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมาในพระไตรปิฎก จะเป็นผู้ไม่ปฏิบัติผิด มงคล38ประการของล้นเกล้ารัชกาลที่6ท่องได้ขึ้นใจสมัยเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าปีที่3 หนึ่งคือบ่คบพาลเพราะจะพาประพฤติผิดหนึ่งคบกับบัณฑิตเพราะจะพาประสบผลหนึ่งกราบและบูชาอภิปูชนีชนข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดี